เอาละครับผมสำหรับใครที่ซื้อแอร์เคลื่อนที่มานะครับ สิ่งที่ต้องรู้นะครับผมคือถ้าเกิดซื้อมาแล้วมาเปิดเลยแอร์เคลื่อนที่มันจะไม่เย็นนั่นเองนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่แบบซื้อแอร์มามาเปิดปุ๊บอย่างเงี้ยคือจุดที่มันเย็นมันจะเย็นแค่จุดที่ลมออกนั่นเองนะครับผมซึ่งอยากจะให้มันเย็นจริงๆนะผมแนะนำว่าท่านผู้ชมต้องใช้กับมุ้งแอร์เท่านั้นนะ คือมันจะเย็นกว่าแอร์บ้านแน่นอน ถ้าเกิดสมมติสมมุติว่าไปใช้กับมุ้งแอร์นะครับ ถ้าเกิดทำระบบสองท่อขึ้นมา มันก็ช่วยความเย็นได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาประมาณนี้นะครับ มันยังไม่ได้ฉ่ำขนาดนั้นนะ ถ้าเกิดอยากให้ดีที่สุดแอร์เคลื่อนที่มันต้องใช้กับมุ้งแอร์เท่านั้นนะครับ มุ้งแอร์จะเป็นของเต็นท์แอร์มุ้งแอร์อะไรก็ได้ ขอแค่ว่าให้พื้นที่มันเล็กลงนั่นเองนะ คือหรือเราจะมาใช้กับห้องของเราก็ได้นะครับ แต่ว่าห้องของเราอะคือมันต้องเล็กมาก เล็กประมาณสักอ่า ความสูงประมาณสักสองเมตร ความกว้างสองเมตร ประมาณนี้ก็คือยังได้นะครับ สูงสองเมตร กว้างสองเมตร ประมาณนี้นะคือได้นะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดแบบสูงกว่านี้ก็อาจจะไม่ได้แล้วนะครับ ก็คือสองเมตรสองเมตร ห้องกี่ตารางเมตรนะจำไม่ได้เหมือนกัน ลืมคิดคิดไม่ออกคิดคิดอะไร <laughs> ก็แนะนำว่า ประมาณนี้คือมันจะได้ ถ้าเกิดสมมติว่าเราซื้อมาแล้วนะ ให้เรามา DIY ห้องเราก็ได้ ถ้าเกิดไม่อยากใช้กับมุ้งแอร์นะครับ คือแบบนี้มันจะทำให้เย็นมาก แต่ว่าถ้าเกิดใครไม่มีแบบนั้นคือมันจะไม่เย็นแน่นอน ถึงจะทำระบบสองท่อขึ้นมาก็ไม่เย็นแน่นอนครับผม ถึงเราจะทำอ่าประมาณ ใช้แอร์ประมาณ หมื่นห้าพัน BTU อะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดแบบห้องใหญ่ๆมันก็ยังไม่เย็นอีกเหมือนเดิมนะครับผม ก็แนะนำว่ามันจะเย็นที่สุดต้องเป็นมุ้งแอร์เท่านั้นนะครับผม ผมไม่ได้มาขายมุ้งแอร์นะ ผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียจากของเขานะ แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากได้ก็คอมเมนต์มาเดี๋ยวไปหามาให้ หรือถ้าเกิดหาเองได้ก็ไปหาเองได้เลยครับผม เจอในเว็บตรงไหนที่มันราคาถูก ถ้าเกิดอยากได้ก็ไปหาเองก็ได้ครับผม แต่ถ้าเกิดหาไม่ได้หาไม่เจอ ก็คอมเมนต์มาเดี๋ยวผมจะไปหาลิงก์มาแปะไว้ให้นั่นเองนะครับผม แต่ว่าในแอป TikTok ก็ไม่สามารถแปะลิงก์ได้นะ แอปมัน เป็นอะไรก็ไม่รู้ งก งกสุดๆเลยแอปนี้ <laughs> คือแบบทักไปข้อความก็ไม่สามารถแปะลิงก์ให้ได้นะครับผมในแอป TikTok นะ แต่ถ้าเกิดเป็นแอปแดงของผมนะสามารถแปะลิงก์ให้ได้นั่นเองนะครับผม โอเค ก็ถ้าเกิดเป็นของใคร DIY ขึ้นมาได้นะ ก็แนะนำว่าถ้าเกิดไม่อยากใช้กับมุ้งแอร์ใช่ไหม ลองไปหาท่อ พี วี ซี มา แล้วก็แบบมาต่อเป็นโครงขึ้นมา แล้วก็ DIY ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ก็คือแบบในห้องเราอะถ้าเกิดพลาสติกก็ไปซื้อพลาสติกมา มันจะเก็บความเย็นได้มากนะครับ พลาสติกใสๆที่แบบแผ่นบางๆนิดนึงนะ แล้วก็เอามาครอบมัน ถ้าเกิดไม่มีก็ไปเอา wrap อาหารนะ เออเอามา wrap ตามโครงไปเลย wrap ไว้ทั้งหมดเลย นั่นแหละ <laughs> DIY ขึ้นมาเองแล้วแต่ความคิดใครสร้างสรรค์นะเออแล้วแต่นะครับผม แบบนี้ก็คือมันจะเย็นนั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดแอร์ตัดการทำงานมันจะหายใจไม่ค่อยออกนะ ซึ่งมันจะเหมือนเตาอบกันเลยทีเดียวมันก็จะร้อนนั่นเองนะครับ แต่ถ้าว่าแอร์มันทำงานอยู่มันจะเย็นนั่นเองนะครับผม ก็มีข้อเสียข้อดีก็ประมาณนี้นะ สำหรับใครที่แบบห้องใหญ่ๆ อ่าผมแนะนำเลยครับแอร์ติดผนังจบๆไปเลยครับผมคือถ้าเกิดมีเงินติดตั้งได้ห้องเช่าให้ติดตั้งก็แนะนำว่าเป็นแอร์ติดผนังจบทุกอย่างครับก็คือไม่ต้องมาสนใจแอร์เคลื่อนที่เลยแต่ว่าถ้าเกิดของใครที่แบบอ่าห้องมันติดตั้งไม่ได้ อะไรประมาณนี้นะครับผมก็สามารถใช้เป็นแอร์เคลื่อนที่เป็นทางเลือกก็ได้นะครับแต่ว่าก็ยังบอกนะครับต้องมาใช้กับมุ้งแอร์เท่านั้นนะครับผมไม่งั้นก็ DIY ห้องขึ้นมาถ้าเกิดห้องของเราอย่างนี้ใช่ไหมเราก็ลอง DIY ขึ้นมาเองเลยไปซื้อพลาสติกมากั้นห้องก็ได้นะหรือเป็นม่านอะไรก็ได้แต่ว่าเป็นพลาสติกจะดีที่สุดนะครับมันจะเก็บความเย็นได้ดีกว่าม่านนะซึ่งม่านมันจะเป็นรูมันจะเป็นผ้ามันจะบางใช่ไหมความร้อนมันจะเข้ามาง่ายนะครับความร้อนมันแบบจากข้างนอกมันจะเข้ามาในห้องเราได้ง่ายนั่นเองนะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นพลาสติกมันจะกั้นเหมือนแบบอ่า ตามห้างตาม รถมาส่งของตู้เย็นอะไรพวกนี้มันจะมีพลาสติกกั้นนะเออคือแบบนั้นนะมันจะดีกว่านั่นเองนะครับ ก็ไม่ต้องเอาพลาสติกหนาขนาดนั้นก็ได้นะเอาแบบบางๆก็ได้ครับผมเคยลองแล้วคือเก็บความเย็นเหมือนกันครับผมพลาสติกบางๆนะ ก็แนะนำว่าไปเอามากั้นห้องใช่ไหมก็แบบเราก็ DIY ขึ้นมาเองเลยก็เอาอ่าสกอตเทปไปแปะแปะแปะทำเป็นห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆเอาแอร์ไปตั้งไว้ในนั้นนะแค่นั้นก็เย็นแล้วครับไม่ต้อง DIY อะไรมากมายนะก็ลองไปคิดกันดูว่าทำยังไงก็ได้ให้ห้องมันเล็กลงนั่นเองนะซึ่งห้องมันเล็กลงแล้วก็มันก็จะเย็นขึ้นนั่นเองแหละแอร์มันก็ประมาณนี้แต่ใครที่บอกว่ามันจะเย็นกว่าแอร์ติดผนังได้ไง ก็มันเย็นกว่าอยู่แล้วนะครับเพราะว่าถ้าเกิดใช้กับมุ้งแอร์มันเล็กนั่นเองนะครับผม แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าไปบอกว่า แอร์ติดผนังถ้าเกิดมันห้องมันเล็กลงเงี้ยมันก็เย็นกว่าก็ใช่ครับผมถ้าเกิดห้องมันเล็กลงมันก็ต้องเย็นกว่าอยู่แล้วแต่ว่ามันก็จะเป็นไปไม่ได้ไงเพราะว่า ห้องของเรามันห้องกว้างใช่ไหมแล้วแอร์ติดผนังอ่ะมันก็แบบเหมาะสำหรับห้องใหญ่ๆอย่างนั้นคือ ลมมันแรง BTU มันเยอะอะไรประมาณนี้นะคือแบบมันคอยร้อนคอยเย็นอะไรมันใหญ่กว่านั่นเองนะมันก็เลยแบบทำความเย็นที่ได้มากกว่าถึงจะ BTU เท่ากันก็ตามนะครับผมแต่ว่า ท่อนู่นนี่นั่นมันใหญ่กว่าอะไรประมาณนี้นะมันเลยแบบเย็นกว่าแต่ว่าเป็นพอแอร์เคลื่อนที่อะไรมาเงี้ยท่อมันเล็กลงนะครับมันก็ทำความเย็นแบบ ไม่ค่อยได้เย็นสักเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ไม่ต้องใช้กับมุ้งแอร์เท่านั้นนะ โอเคครับก็มีคนมา อ่าคอมเมนต์อยู่ครั้งหนึ่งนะครับบอกว่า อ่าแอร์แอร์บ้านยังไงมันก็เย็นกว่าผมก็เลยบอกไปว่าถ้าเกิดเป็นแอร์บ้านอ่ะ ถ้าเกิดเป็นแอร์เคลื่อนที่เราใช้กับมุ้งแอร์มันจะเย็นกว่าผมก็บอกอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือเขาบอกว่ามันก็เปรียบเทียบกันไม่ได้อะไรประมาณนี้หรืออะไรไม่ไม่แน่ใจลืมละ ลืมแล้วเหมือนกันครับคือที่ผมจะสื่อก็คือบอกว่าแอร์เคลื่อนที่ที่มันเย็นกว่ามันต้องใช้กับมุ้งแอร์คือผมวัดมาแล้วมันเย็นกว่าแน่นอนครับก็คือแอร์บ้านอ่ะมันห้องใหญ่ใช่ไหมอย่างสมมุติว่าห้องผมที่ใช้อยู่นะตอนนั้นก็คือห้องมันใหญ่แล้วผมก็เอาอุณหภูมิมาเอาเครื่องวัดไปวัดเปิดสิบหกองศาอย่างเงี้ยมันก็ไม่เย็นเท่ากับแอร์เคลื่อนที่ที่ว่าเอาไปใช้กับมุ้งแอร์มันเย็นกว่าแน่นอนก็คือเราก็ต้องหาวิธียังไงก็ได้ให้แอร์เคลื่อนที่เรามันเย็นและประหยัดค่าไฟนั่นเองนะ ก็จะประมาณนี้นะครับผม แต่ว่าของถ้าเกิดแอร์เคลื่อนที่เอาไปเปิดในห้องใหญ่ขนาดนั้น ยังไงก็ไม่เย็นครับ เย็นสู้แอร์บ้านไม่ได้แน่นอน แต่ว่าเราก็ต้องหาวิธีให้มันนั่นเองนะ เพื่อที่จะให้มันเย็นเท่ากับแอร์บ้านหรือเย็นกว่านั่นเองนะ แล้วก็ประหยัดค่าไฟกว่านะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่บอกว่าค่าไฟมันแพงกว่าแอร์บ้านก็ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับ <laughs> ผมก็ หมดหนทางที่จะพูดแล้วนะ ซึ่งผมใช้มานานมากก็คือแอร์เคลื่อนที่ผมมันประหยัดค่าไฟที่สุดแล้วครับผม <laughs> แต่ว่าของท่านผู้ชมอาจจะ BTU เยอะอะไรประมาณนี้มันเลยไม่ประหยัดค่าไฟนั่นเองนะ มันเลยทำให้การกินไฟมันเยอะขึ้นอะไรประมาณนี้ ซึ่งมันแบบละเอียดอ่อนมากอะคือแบบมันหลายอย่างมากนะ อย่าง แนะนำสุดๆเลย ก็คือมันใช้กับมุ้งแอร์มันประหยัดค่าไฟที่สุดแล้ว แล้วก็เย็นที่สุดแล้ว แอร์เคลื่อนที่ ถ้าเกิดไม่ทำแบบนี้มันก็จะหาความเย็นไม่ได้นั่นเองนะครับ ไม่ว่าเราจะทำยังไงมันก็ไม่เย็นเท่ากับเราใช้กับมุ้งแอร์หรือพื้นที่ที่มันเล็กลงอะไรประมาณนี้เด้อ ก็จะประมาณนี้ครับ ไม่รู้จะอธิบายยังไงให้เข้าใจ โอเคครับ ถ้าเกิดผมพูดผิดไปกันใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม ก็ฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ อันนี้เอามาตั้งโชว์เฉยๆนะครับ <laughs> โอเคครับไปเจอกันใหม่โอกาสหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ